สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราเก็บแมลงได้ตัวหนึ่ง เป็นแมลงทับ นะคะหาดูยากมากเลยนะคะเนี่ย ปีกสวย
เห็นดับมือ
เดี๋ยวนะ
ปิดไว้
เดี๋ยว
ปิดไว้ปิดไว้
เอามากว่ามันบินหนีเดี๋ยว
มีไข่ด้วย
แม่ขอดูก่อนตอนนี้อันนี้เพิ่งฟักไข่ตะกี้ นี่ค่ะมีไข่ออกมาฟองนึง ปีกสวยมากเลย เฮ้ยคนกลัวคนกลัว วิ่งหนีไปแล้ว วิ่งหนีกลัวเหรอ วิ่งหนีไปแล้ว หนูวิ่งหนีสวยมากเลยค่ะ ดูนะไปแล้วนะ เย้ สวัสดีสวัสดีอยู่นี่สวัสดีแมลงทับยัง หนูวิ่งหนีสวัสดียังสวัสดีกัน สวัสดีแมลงทับดิ สวัสดีสวัสดีสวัสดีแมลงทับ ไปแล้วไปอีกแล้ว
คอยวิ่งค่าวิ่งอ่ะ5 บาท
ใส่เนาะ
ไปเอาใบไม้มาให้มันกินดิ
แบวใบไม้มาให้มันกิน
ไปเลย
โอ้ยเสียงเลยอีแตก มันกินใบอะไรวะ
ไปขี้เหล็ก
ไม่ใช่
เจนเอามาจากแถวไหนอะ
ก็อยากตรงซอยเข้าไรเราอะ
มาแล้วมาอีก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 แล้ว ไปอีกแล้วเทน
ผักกระถิ่นก็ได้
ให้มาดู
ยากอ่ะอะ
ให้มาดูอยู่นี่มาดู
นั่นก็ได้
นายยุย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 มันจะออกแล้วปิดไว้ก่อน
จะเลี้ยงไว้เหรอไปปล่อยตามต้นไม้ก็ได้มั้ง
แล้วไข่มันนะ
ทำรังให้มันไงทำไงดีวะ มันลืมไข่มันไปดูตูดมัน อย่างกับมันจะฟักไข่อีกเลย ดูตูดมันดิ
หรือมันจะบิน
จะหนีแล้วเราจะหนีไปไหนไข่ก็อยู่นี่อ๋อเซน
โอเค
เอาไปปล่อยไหนดีนะเนี่ย
เข้าไป
ไว้ตะกร้าไหม มีแต่ขี้ผงแฮะ ไข่ฟองเดียวเนี่ย ไปแล้วเซมันจะคลอดแล้วมั้งปล่อยมั้ง โอเคค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ไปปล่อยเอาไปปล่อย